นี่ระยะ
เชี่ยบอมยิงไฟโคตรโหด
ตายโดน creeper ระเบิดตายแล้ว
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อาจจะโดนยิงได้นะยิงด้วยได้ปะ
เราไม่โดน damage
อาจจะโดนนะ
แต่ตอนนี้มังกรจะตายแล้วนะ
ตา
โดน
เฮ้ยไม่โดนกูเว้ย
มันไม่โดน damage แต่ถ้าเกิดมันอยู่ข้างใต้มันก็จบเลยมึงดูดิ
ไหนมันยิงตายชาติหน้าปะเนี่ยสโนว์บอลมึงอะไอ้เหี้ย
ไปไหนไป
แต่มันตายยากมากเลยนะหรือว่าไฟสีฟ้ามันจะแรงกว่า
ไฟสีฟ้ามันน่าจะแรงกว่า
โคตรเท่อะ
เดี๋ยวเราจะได้ขี่ Ghast กัน
อันนี้ลองเล่าวิธีที่จะให้มันเกิดมาได้ไหม
อันนี้ก็คือตอนแรกมันก็จะเป็น
เราแชร์ได้
Ghast มาใช่ไหมพี่ แล้วคราวนี้เราก็มาแช่น้ำแค่นี้
แล้วโตขึ้นเรื่อย
ตอนแรกหน้ามันจะเศร้าอะพี่ หน้ามันจะเศร้าแล้วคราวนี้หน้ามันจะค่อย
อ๋อ
ๆเฮ้ยแล้วหลังจากนี้มันจะโตขึ้นเองเลยป่ะหรือไอ้
ใช่แล้วคราวนี้มันก็จะโตออกมาแงบไปเป็นไก่เลยเฮ้ยหน้ายิ้มแล้วยิ้มแล้ว
มันโต
ไหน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 
นี่ตอนนี้ดูตัวนี้มันยิ้มแล้วพี่ตัวซ้ายยิ้ม
เออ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 ใช่
ไอตัวขวานี่มันมาช้ากว่า
แล้วเราต้องเอาอะไรให้มันกิน
ซีเดียน เฮ้ยมันเกิดมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยปอนมันบินแล้วปอน
เนี่ยพี่ ไหนวะ
เนี่ยบินมาแล้วเนี่ยนั่งดู
เฮ้ยมันจะหนีปะเนี่ย
เอ้ย
เนี่ยพี่เดี๋ยว
เวลาประวัติศาสตร์มันเชื่อมาผูกมันเอาเชือกมาผูกมัน
อ๋อมันยังไม่โตเหรอมันยังไม่โต เชือกอยู่ไหนเชือกอยู่ไหน
เอาเชือกมาผูกมัน
เชือก
เฮ้ยมันเสียงเหมือนแมวเลยวะ
เดี๋ยว นี่ พวกจะปลูกกับ
เอาไอ้ปอนตั้งเสาแล้วเอามันผูกกับเสาเลย
เดี๋ยวผูกกับเสาน้องไก่ไว้
แต่มันจะไม่บินหลุดไปจริงใช่ไหม
กูเสียวมันเข้าไปในโรงไก่ว่ะ เดี๋ยวมึงมานี่ดีกว่าวะกูว่าเดี๋ยวเฮ้ยอย่า มึงมานี่ไอ้เหี้ย
ดัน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 
เออได้
แบงค์ทำรั้วหน่อยแบงค์
ดัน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 
ทำรั้วหน่อยแบงค์ไอ้เหี้ยทำรั้วหน่อย
ดัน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 
ติดแล้ว
เหมือนมันจะไม่ไปนะ
ไอ้ตัวนึงเกิดแล้วตัวนึงเกิดแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอาเกิดแล้วพี่
มีเชือกมีเชือกมีเชือก
เชือกอยู่ไหนเดี๋ยวครับก่อนเดี๋ยวมี
ได้ เชือกแล้วได้เชือกแล้วได้เชือกแล้วเรียบร้อยผูก
เนี่ย
เออ
แล้ว
โอเคระยะนี้แหละโอเคมันบินไม่ถึงมันบินออกไม่ได้
เดี๋ยวต่อไปรอมันโตอะ
ตอนนี้มันตกแม็กตาย
ใช่เอาเชือกหลุด
ตัวเล็กจะหลุด
เชือกไม่อยู่กับผมแล้วพี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันโตแล้ว
ไอ้
เฮ้ยขี่
พี่ขี่มัน เนี่ยแหละไปเลยพี่
ใส่แว่นให้มันด้วยเหรอ
แต่เออพี่อันนี้กูขี่แล้ว
เฮียโคตรเท่ไหนเป็นคนขี่เหรอ
กูขี่เหรอ
เออไหนกูเหียนอยู่พี่
อ้าว
ไหนไปรับน้องนะ
มีตัวเล็กอยู่ ตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวผมหาอานให้มันใส่พี่ขี่ตัวนั้นไป
อันนี้ถ้าเราเหยียบได้
อากูแน่
เฮ้ยไอ้นั่นตัวสีฟ้าด้วย
เฮ้ยมันหันหน้า ได้เลยพี่
ไอ้ไหนลองโดดจากตัวนี้ไปตัวนู้นดิ
เนี่ยมึงให้อะไรเสียงตายกูอีกแล้ว
เร็ว Mission Impossible
นี
<laughs> โคตรเท่
่ เออ เอาติดแล้วผมบินไม่ได้แล้ว
สร้างอะไรได้ป่ะ
ผมไปหาเชือกอีกอันหน่อยเชือกมันหลุดหายไปไหนอันนึงไม่รู้
เวลามันไม่ขยับเลยนะตอนเราอยู่บนหัวมันอะ
อ๋อมีเชือกอยู่ที่นี่หว่า
ไอ้มีผูกไหมพี่ตัว
ผูกเลยนะ อุ้ย
ตากูน่ะ
<laughs> อุ้ยซอมบี้
เดี๋ยวพี่
เราทำบ้านยังไงให้มันไม่ปลอดภัยขนาดนี้
อ๋อมันมาจากหลังบ้านเหรอพี่
สร้างป้อมไว้รอบบ้านแม่งเลย
เออผีเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยว NPC กูไปเกิดแน่เลย
บ้านลงหลังบ้าน
ว้าว double Ghast
หาของมาเลยมีเรือไหมเนี่ย
มี พี่คราฟมาอย่างดี
ไป ล่องแม่น้ำก่อน ซ้อนมาก็ได้
นี่แหละ มา
อ่า
<laughs> เฮ้ยไม่นินชุดเหล็กอ่ะโอ้โห
ชุดเหล็ก
<laughs> ชิ้นเล็ก เตรียมหม้อปะเนี่ย
ไม่เคยล้างไม่ เตรียมโล่มา3 อันอ่ะ
คนจัด
มันอยู่ในน้ำ
โอ้ใต้ทะเลแน่เลยว่ะ ใช่ไหม
ไม่น่านะส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่ใต้ทะเลปะ
ก็เป็นไปได้
แป๊บนึงนะแหลก
เอาแม่งร่วงเลย
อ่ะ พร้อมนะ
แหวนแหวนไปไหนวะน่ะอ๋อเลี้ยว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 
ทันไหมเนี่ย
ดิบดิบดิบ โอ้ยชนชน
อ๋อ ว่ามันน่าจะต้องอยู่แถวนี้แหละนะ
เยี่ยม มาโคตรไกล
เอ้ยย้อนกลับแล้วเอ้ยเจอ
ได้ยินเสียงผีเด็ก
manor ด้วยว่ะ
เจอแล้วเหรอเฮ้ย creeper ที่มังกรระวัง
ใช่ใช่เจอแล้วเจอแล้วอยู่แถวนี้แหละน่าจะตรง corner มั้งเจอ manor ด้วยว่ะ manor อยู่ตรงเนี้ยเห็นนะ
โอเค อยู่นี่ด้วย จดพิกัดไว้ก่อนเท่าไหร่วะ เดี๋ยวแท็กให้
เออแต่แม่งโคตรไกลเลย
แมนเนอร์คืออะไรวะ
ไอ้บ้าน
ไอ้คฤหาสน์แหละ
ไอ้
อ๋อ
ที่มังกร
เย่แมนชั่นเนี่ยนะ
เออ
แมนชั่น ไมค์ครับแมนชั่น
ตรงผมเราช่วยกันดู
เฮ้ย
อ๋อตรงนี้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 มุม
เอ้ยอ๋อแสดงว่าอยู่ตรงนี้แล้วอะ
พี่ว่าโซนนี้แหละ
ผมว่าขุดได้เลยนะ
แค่กดไปหาเตียงได้ของ
ถังน้ำอย่างดี
ขุดดิ่งลงลาวาเนี่ย
เฮ้ยมีเตียงซ้อนใหม่
ขุดดิ่งลงลาวาเนี่ย
ใช่พี่
มีถังน้ำอยู่
โอ้ยเหี้ยล่วง
เฮ้ยบอสไปไวยังวะ
พี่จะลงไปไงวะเนี่ย
เดี๋ยวผมต่อบล็อกให้
เดี๋ยวพี่ลงสองบล็อกแล้ว เฮ้ยเหี้ยเกือบตาย
เจอละ เจอละเจอละ
เจอแล้วเหรอ
เจอละเจอละ
อ๋อไอ้ฝั่งโน้นเหรอ
โอเค เดี๋ยวกดไปหา มีชุดเกาะเหล็กแอปเปิล
ไม่เจอห้องอันนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าใช่วะ
ใช่เหรอเจอแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิด
อ๋อ
ห้องไหนวะ
พี่เขา
ไอพี่เจอแล้ว เจอแล้วห้องนี้ห้องนี้
นี่
เราปิดลาวาได้ไหมอ่ะ
ได้ฮะได้ฮะได้
มันดีใช่ไหม
เฮ้ยมีเฮ้ยมีเอ็นดิ้งที่มังกรในชั้นเอนดิ้ง
ดีใช่ไหม
ฮะ เฮียมินไหนวะ
ของผมเต็มแล้วพี่พี่มังกรเก็บไปแล้ว
มันคือเดียน
ผมโยนให้พี่
อ๋อ เออ mending จริงด้วย mending ชิ้นแรก โอ้ประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยอย่าโดดเล่น เฮ้ยอย่าโดดเล่น อ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
ไป
ลืมโดด
เฮ้ย
ผมโดดแมปนานด้วย
เหี้ยเกือบตก แม่งเดินเบียดกันเสียวตกใช่ไหม
เดี๋ยวผมว่า ทำเป็นบันไดขึ้นไปเลยดีกว่า
อะไรขึ้นแล้วพี่เดี๋ยวไปต่อ
มีคนขุดแล้วเนี่ยบันไดเนี่ยมีคนขุดให้แล้ว
นี่ไงผมต่อขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้เอาแค่พอใช้
Ender Dragon
ไปฮะ
อ๋อเราต้องขึ้นไปข้างบนด้วยเหรอ
จัดการคนละเสา
เอ็นเดอร์มา
เฮ้ยต่อบล็อกกันขึ้นไปสูงจัด ทำไรอะพี่ไปไม่ได้ <laughs> พี่ไม่มีบล็อก
พี่มังกรไม่มีบล็อกเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
อะไร
เดี๋ยวพี่รอจัด มังกรนะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไวมาก
มันจะตายเมื่อไหร่อะเลือดไม่เห็นลดเลยวะ
ต้องเคลียร์คริสตัลก่อนนะผมก็เลยยังไม่ได้ตีอะไร
เรามีไอ้รูปกลมๆปลาวาร์ปไหมพี่ขอยืมหน่อยดิ ลูกแก้วอ่ะ
อ๋อผมมีอันหนึ่งอ่ะผมให้
เผื่อพี่กระเด็น <laughs> พี่ได้ปลากลับมา เดี๋ยวพี่ไล่ให้เดี๋ยวพี่ไล่ให้อุ้ย
เพื่อผมนะ
เรามีเตียงปะ
เกิดเตียง
กับเตียงบ้านเลยนะ
ใช่พี่มังกร
งั้นเดี๋ยวพี่เก็บของให้
ฝากเก็บของด้วย
<laughs>
พลังให้พี่เรื่อยๆดีกว่ามั้ง
อุ้ยมันปาอะไรใส่กู
บอกว่าอะไรอ่ะ
ของเราปลอดภัยเว้ยพี่เก็บของให้เราหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่
เก็บของโคตรเยอะเลย
ใช่ เยอะจัด
พี่หามัน ตายตาย ตาย กระเด็นกระเด็นไกลจัด โอ้ เกือบตายนะเมื่อกี้พี่มี Ender Pearl เลยรอดเลย
สวย เรื่องมันน็อกหมดยังอ่ะ
จะหมดแล้วทีเดียวเย
เดี๋ยวขวา
้
โอ้โหแล้วมันบินหนี อืมยิงธนูเลย
ตุ้ม
เว้ย
เอ๊ะ
ว้าวโอ้ยเวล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  เชี่ยเวลโคตรเยอะ
เอาไข่มาด้วยนะพี่
เฮ้ยไล่ตีใครวะน่ะ
เอ้า โดน Enderman ตีตก <laughs> ตีตกตรงกลางแล้วกลับบ้านเลย
ในที่สุด
เออยังไม่อยากกลับเลยอ่ะแม่งโดนตีตกกลับมาไอ้เชี่ยเลย
Minecraft เวอร์ชัน Java Edition
เดินไปใหม่
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยไม่กันกู เฮ้ย
ลองวางเตียงดีป่ะอุ้ยเฮียใครตีกูเฮ้ยเฮ้ยตีกูไหมไอ้เฮีย เดี๋ยวพี่ปาดให้เดี๋ยวพี่ปาดให้นะ เออ เออ เออไม่ดอก
พี่ปอนลองนอนดูไหม
ฮะ
เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
ระเบิดเหรอ
ลองดู
ระเบิดระเบิดพี่ว่าระเบิดพี่จำได้แล้วพี่เคยเห็นไอ้คลิปฆ่ามังกรด้วยเตียงอยู่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เอาลองก็ได้
ไม่เชื่อก็ลองดู
นี่
ไม่เชื่อก็ลองดู
เทสหน่อยวางบล็อกกันนะ อย่าตายนะ เฮ้ยมันต้องห่างๆเยอะๆดิห่างแค่นี้ไม่น่ารอดนะ
เป็นไรเพื่อนกูกดโลกกันไม่ได้ กูกดโลกกันไม่ได้
เหมือนต้องไกลประมาณ4บล็อกป่ะเดี๋ยวพี่หาดู
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำมาเอาน้ำมาเอาน้ำมาน้ำมา
ได้
ระเบิดจะทำ damage ไม่ได้
จริงเหรอลองดิอุ้ยเฮีย
ขอโทษมันไม่เกิดเรื่องจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยระเบิด เฮ้ยเอาไป เดี๋ยวผมตามไปพี่รอ
ไอ้เหี้ยพีคจัด ระเบิดเท่าดาวเห็นไม่ได้ เหี้ยตัวแตก
พูดไม่ทันขาดคำเลยที่
โอ้โห
เดี๋ยวพี่เก็บของให้เดี๋ยวพี่เก็บของให้พี่คราฟกล่องไว้แล้ว
เนี่ย
วางกล่องวางกล่องระเบิดทำอะไรไม่ได้
โดนหลอกโดนหลอกไอ้ ระเบิดทำ damage ไม่ได้
เราไปต่อตรงนู้นวะ
แตก
ของมึงเยอะจังวะไอ้
เออ นินนินชอบพกของมาเยอะ
อ๋อทำไมมันยังเยอะอยู่วะ
ทำไม
ทำไมมึงไม่ไปต่อตรงนู้นวะ
เออ
ไม่ตอนแรกกูจะตรงไปไงแล้วกูไม่เห็นเกาะหาอะไรเลยอ่ะ
เออมันไม่มีก่อนอะไรเลยเว้ย เฮ้ยไม่เป็นไรเรามี Ender Pearl แต่ปลาไกลๆนะ ปลาติดขอบรู้เรื่องไอ้เหี้ย
ใครมีอันนี้บ้างอ่ะผมขอข้าวหน่อย
ฮะ
ขอข้าวหน่อยพี่ ไม่มีข้าวกิน แล้วทำไมเราย่อตลอดวะ
เสียวเสียว
มันจะล่วงไง
เสียวเสียว
มันจะล่วงไงเพื่อน
บล็อกเดียวไม่อยากเสี่ยง เฮ้ยเรามี Ender Pearl กันไม่ใช่หรอเฮ้ย
วัดความแม่นมาล่ะวัดความแม่นมาล่ะ
สูงสูงได้ไหม
ไอ้กูตกอ่างทำไมเนี่ย
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย
ไอ้แบงค์ติดมันติดไอ้แบงค์ติด
เฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
กูรอดอยู่
เล็งตรงไหนอะเล็งตรงไหนอะ
45 องศาที่
สี่บ้างองศาไอ้มึงปาอะไรก่อนเนี่ย
นิน นินเอาโอ้ยโดดโดดปลาด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ยผมถึงวะ
เฮ้ยถึง
เฮ้ยโอ้ พี่ตรงนี้ไม่เหว พี่ต้องสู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 งก็หน่อยอ่ะ
อู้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 
พี่พี่ มันโคตรน่ากลัว
โคตรหลอนน่ะ
คน
หลอนไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยโดนเพื่อนโดนเพื่อน
พี่มังกร
วาง
เรียก
วางนะ ขอโทษ
ไม่เกี่ยว
เอาเอาเรียอันตรายจัง
มันพี่กระโดดตีแล้วนะเอ้ย
เฮ้ยแล้ว
แม่
เอ้ย
เฮ้ยไอ้
ลา กูไม่ทนแล้วสัตว์มึงเจอกับกูเนี่ย
ตรงนี้มีอะไรวะมันมีหัวมังกรป่ะตรงเนี้ย
เกลองถามเก
เออมีหัวมังกรตรงนี้เว้ย
ฟังเพราะว่า
ต้องขุดเอาหัวมังกร มันจะล่วงปะวะล่วง
ข้างบน ลงแล้วพี่
แบบว่า
เราจะได้ปีกอันแรกอันนี้
หมดแล้วบ้าง
ชี้ได้ปีกอันแรกแล้ว นินบินเลยนินบินบินบินเป็นเปล่าถามก่อนไม่ใช่กระโดดแล้วตายนะ
ตายพี่
ถือผู้เลยถือผู้เลย
เลยมีอะไรลงนั้นแล้วเดี๋ยวก็ได้ตายหาหรอก
ผมยังเป็นผู้ด้อยประสบการณ์
พี่รออยู่นั้นก็ได้พี่ผมจำทางได้อยู่
โอ้ยเหี้ยมีโคตรไกลอ่ะว้าว
พี่ลองปีกพังนะพี่นะ
เออว่ะมันพังได้ด้วยนี่ใช่ไหม
พี่ยังไม่ได้ ใช่พี่ต้องใส่ mending ก่อน เฮ้ยพี่ผมเห็นพี่ใน location แล้วพี่อยู่ข้างหน้าผม
นี
เลยเลยเลย่เลย
ลืม
หาย
เฮ้ยโดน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  ช่วยตีช่วยตี ใครตีเพื่อนกูใครตีเพื่อนกู เฮ้ยมันลงมาหาเอาหาย
มาได้ปะล่ะ มันลงไม่ได้มันลงไม่ได้มันลงไม่ได้
อ๋อ เอาลงไม่ได้เหรอแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
พี่เพิ่งรู้นะ
พี่มันลงได้พี่แต่มันไม่ค่อยลงถ้ามันลงมันก็ตายอ่ะ ผมปิดหัวลงเลยอ่ะ ไอยพี่มีปีกบินขึ้นไปดูบนเรือสิพี่มีปีกไหม
ได้ได้ได้เอาลงนะ
บนเรือนู่นอะบนเรือนู่นอะ
แม็กมี
ฮะ
ลืมใส่ปีกแล้วก็โดดลงไป
มีแล้วมีแล้ว
เฮ้ยลืมใส่ปีกไอ้เหี้ย
กูว่าเลย <laughs> พี่อยู่ไหนอ่ะ
สมหน้า สมหน้าไอ้เหี้ย